รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะเป็นเดรสผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะเนื้อผ้าค่ะพี่จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในจะบอกว่าตัวนี้ผ้าดีมากๆและทรงสวยมากๆนะคะพี่ทรงตรงๆทิ้งตัวลงมาแบบนี้เลยค่ะไม่พองผ้าสวยเลยงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะเป็นกระดุมข้างหน้าแบบนี้นะ แขนนะคะพี่ใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะไม่ต้องกลัวเลยส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆให้ยังดีแบบนี้เลยค่ะพี่ตัวนี้มีกระเป๋าเก๋ๆนะคะพี่ให้ทั้งสองข้างนะคะพี่ตัวนี้กระเป๋าเป็นเก๋ๆใช้งานไม่ได้นะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองห้าเก้าผ้าดีมากๆตัวนี้พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยเลยพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีแดงนะตัวนี้จะเรียกสีแดงนะลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะตัวนี้พี่จะได้ตัวนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะขอเรียกสีครีมค่ะให้แค่สองห้าเก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลพี่จะได้ลายตัวนี้นะคะพี่สีน้ำตาลนะตัวนี้เรียกสีน้ำตาลให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทมาจ่ายนะเป็นแบบพร้อมโอนค่ะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทผ้าฝ้ายผสมลินินผ้าดีมากๆค่ะเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะจะบอกว่าตัวนี้คุ้มมากๆให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ น้ำตาลจะได้ตัวนี้นะสีครีมนะคะตัวนี้พี่จะได้ตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะเป็นเดรสผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะเนื้อผ้าค่ะพี่จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในจะบอกว่าตัวนี้ผ้าดีมากๆและทรงสวยมากๆนะคะพี่ทรงตรงๆทิ้งตัวลงมาแบบนี้เลยค่ะไม่พองผ้าสวยเลยงานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะเป็นกระดุมข้างหน้าแบบนี้นะ แขนนะคะพี่ใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะไม่ต้องกลัวเลยส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆให้ยังดีแบบนี้เลยค่ะพี่ตัวนี้มีกระเป๋าเก๋ๆนะคะพี่ให้ทั้งสองข้างนะคะพี่ตัวนี้กระเป๋าเป็นเก๋ๆใช้งานไม่ได้นะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่หกนิ้วความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองห้าเก้าผ้าดีมากๆตัวนี้พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยเลยพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีแดงนะตัวนี้จะเรียกสีแดงนะลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีแดงค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะตัวนี้พี่จะได้ตัวนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะขอเรียกสีครีมค่ะให้แค่สองห้าเก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลพี่จะได้ลายตัวนี้นะคะพี่สีน้ำตาลนะตัวนี้เรียกสีน้ำตาลให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทมาจ่ายนะเป็นแบบพร้อมโอนค่ะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทผ้าฝ้ายผสมลินินผ้าดีมากๆค่ะเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะจะบอกว่าตัวนี้คุ้มมากๆให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ น้ำตาลจะได้ตัวนี้นะสีครีมนะคะตัวนี้พี่จะได้ตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะคะ